สวัสดีครับมือทีมงานปุ๋ยเอเวอเรสต์ศูนย์สาขาสังขะสีแยกหนองยาว จังหวัดสุรินทร์เนาะผมนาวันผู้จัดการศูนย์สังขะนะครับ ผมมาลงพื้นที่ สวนน้องอะไรครับพี่
จอร์ดครับ
น้องจอนเนาะอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านตาไทย
บ้านตะไทยตำบล
เทพรักษา
เทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
ต้นนี้หน้าตายเนาะ
ครับตาย
ตายมากี่ปีต้นนี้
ปล่อยกรีดน่าจะ3 ปีแล้วครับไม่ได้ปล่อยบ้าง
3 ปีเนาะเราใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดควบคู่กันเนาะ
ครับ
เราลองรักษาดูว่ายางหน้าตายจะฟื้นขึ้นมาไหมเนาะ
ครับ
จะนุ่มไหมเนาะตอนแรกๆแข็งเนาะ
คือมันดำจนรู้แล้วว่าแข็งอ่ะ
ครับลอง
<laughs>
ลองเปิดดูดิครับ นี่เป็นไงนิ่มไหม
ก็นิ่มอยู่นะครับ
น้ำยางเริ่มออกมาเนาะ นี่รอบที่สองเนาะ ครับเบียดเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหม เซลล์เริ่มเซลล์อยู่ลึกเนาะท่อน้ำยางเนาะ
ใช่มันจะไม่มีเยื่อ
อันนี้ ยังไม่มีเยื่อเนาะ
ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีเยื่ออ่อนหรือที่เรียกว่าเปลือกอ่อนข้างใน
ใช่ ใช่ใช่มันแข็งอย่างเดียวเนาะ
จะไม่มีแต่ ครับมันจะเป็นเปลือกแข็งแล้วมันถึงแก่นเลย
แข็งแห้ง ใช่อันนี้เริ่มมีน้ำยางเป็นจุดแล้วเนาะ
แล้วมันไหลมาด้วย
ไหลมาแล้วเนาะนี่เนาะ อย่างนี้ถือว่าโอเคไหมอย่างนี้
ก็ผ่านได้อยู่ครับ
ใช้ได้ไหม มาดูอีกต้นหนึ่งเนาะที่เราทำ รักษายางให้ตายมาฟื้นฟู
หนึ่งต้นนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เนาะต้นนี้ ครับ ต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้เนาะมันจะตายมาเนาะเปลือกแตกเนาะ ดูสภาพต้นยางเนาะ
ต้นนี้ก็นาน
โอ้โห นานเนาะเปลือกแตกอ่ะเจาะไม่มีน้ำยางเนาะ ลองเปิดอีกทีต้นหนึ่งครับผม นิ่มดีไหม
นิ่มครับ
น้ำยางไหลแล้วเนาะ ไหลเต็มหน้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
นะ
ต้นนี้นะต้นนี้จะเต็ม
เต็มหน้าแล้วต้นนี้เนาะ ดูครับผมขนาดต้นยางโทรมๆนะเปลือกแตกอย่างนี้เนาะ
เอาเว้ย
ยังมารักษาฟื้นฟูได้เนาะ เชื่อไหมทีนี้ว่าจะมีปุ๋ยตัวไหนมา
<laughs> หาลิ้นหาถ้วยมาใส่
รักษาเนาะ มาดูตรงนี้ครับไหลดีนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้เปิดได้แล้วเนาะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ